มหากาพย์วันสิ้นโลกรถยกตู้สำหรับใครที่ยังไม่มีชุด อี โว ชุด diamond หรือว่า skin ปืน diamond ที่หมุนในตู้สุ่ม หรือแม้แต่ lucky gold ก็ตามนะครับ เราสามารถไปสุ่มได้นะครับวันนี้ลดเหลือแค่ สี่สิบ เพชร แล้วก็ตู้ทองลดเหลือแค่ สองร้อย ทองเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ และที่สำคัญเนี่ยตู้ อี โว รู้สึกว่าจะมีโอกาส drop เพิ่มด้วยนะครับ ลองไปหมุนกันดูนะ ท่องโลกสีครามตามหา item สำหรับใครที่บอกว่าอยากได้ชุดสีฟ้าผู้ชายแบบนี้นี่นะครับ จี เอ็ม เขานำกลับมาสุ่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ไปจัดกันให้เรียบร้อยนะ รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ สะสมแต้มวันสิ้นโลกเมื่อเราเล่นโหมดใดก็ได้นะครับ โอกาส drop สูงสุดถึง สอง อันเลยนะครับ ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราเข้าเล่นวันที่ สี่ กับวันที่ ห้า เนี่ย โอกาส drop สูงสุด ห้า อันเลยนะครับ ใครที่ติด top ร้อย จี เอ็ม เขาจะแจกลูกซองยาวให้นะครับ บอกเลยว่าเล่นเยอะๆเนี่ยติด top ร้อยเนี่ยได้ของรางวัลฟรีแน่นอนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาให้คนใน clan ที่เล่นตึงๆในมือถือ สอง คน ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าตึงที่สุดใน EZHACK หรือเปล่าสำหรับ สอง คนนี้ในมือถือนะครับ มาวัดกันความเป็นหนึ่งว่าใครจะได้เป็น number one ของ EZHACK นะครับ ซึ่งสำหรับรอบนี้ผมก็จะแจกของรางวัลบัตรเปลี่ยนชื่อ สอง ใบให้สำหรับคนที่ชนะด้วยนะครับ ไม่ได้ให้แข่งฟรีๆนะครับ เออต้องมีของรางวัลมาหลอกล่อจะได้แบบเอาจริงเอาจังกันนะครับสำหรับคู่นี้มังกรดำกับหนังกลับและนี่ครับมาตรงนี้เลยเพื่อน หนึ่งหนึ่งกันนะครับอ่าทางด้านมังกรดำ ice wall สีเขียวนะครับ ส่วนทางด้านหนังกลับนั้น ice wall เขียวอ่อนละกันเนาะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี นี่นะครับรอบแรกเป็นการดวลระหว่าง Desert Eagle นะครับยิงไปจังหวะนี้พลาดไปนะมังกรดำและยิงไปวาง ice wall ค่อนข้างพิ้วเลยนะครับ น้องมังกรดำน้องมังกรดำชื่อว่าน้องปอนนะครับ ส่วนน้องหนังกลับชื่อว่าน้องก้องนะครับ นี่นะคู่นี้ค่อนข้างพิ้วเลยนะ อันนี้เล่นในมือถือทั้งคู่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเนาะอ้าวแล้วเรียบร้อยนะครับ ติด ice wall ไปนะมังกรดำโอเค cancel เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูทางด้านน้องหนังกลับกันบ้างนะครับ ดู step การเล่นแล้วนี่พิ้วกันจริงๆนะครับ แต่ละคน เอาละครับ แล้ววงเริ่มบีบมาแบบนี้นะครับทำให้ทั้งคู่นั้นต้องเข้าหากันแล้วนะครับ และใครจะได้ยิงหัวไปนะครับ เกมนี้เราจะเน้นการยิงหัวเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวก็ยิงได้นะ แต่ว่าเน้นหัวไว้ก่อนแล้วกัน ถ้ายิงไม่โดนก็ค่อยตัวก็ได้เนาะ <laughs> ประมาณนั้น นี่นะครับสองคนค่อนข้างพิวนะครับ แล้วช็อตนี้บรรจงเข้าหัวไปนะครับ เป็นฝ่ายได้ win ไปก่อนสำหรับน้องมังกรดำมาดูด้านตาที่สองกันบ้างนะครับสำหรับน้องหนังกลับนะครับ เปลี่ยนคนดูบ้างไหนดูซิว่าหนังกลับจะเล่นพิ้วเหมือนแบบในคลิปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าน้องเขาไม่ได้ทำคลิปนี่หว่าลืมไป โทษโทษโทษ <laughs> นี่นะครับหนังกลับหนังกลับนี่ก็วาง ice wall ใช้ได้นะเออแล้วก็เดี๋ยวขอดูเรื่องของการยิงหัวหน่อยว่าหนังกลับจะตึงเท่ามังกรดำหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่ารอบนี้นี่สนุกแน่นอนนะครับ เป็น Desert เหมือนเดิมนะครับสำหรับรอบนี้ นี่นะครับไม่รู้ว่าจะ ศึกยิงหัวหรือว่าศึกวาง ice wall นะครับวางกันยับเลยนะครับแต่ละคน อืมเกือบโดนนะครับช็อตนี้ แล้วฉีกขวามาแบบนี้โดนเปิดไปก่อนนัดแรกนะครับแต่ว่าเป็นตัวนะครับแล้วโดนตัวเกือบตายสำหรับน้องหนังกลับนะครับขอพันยาก่อนแล้วกันนะครับหนังกลับบอกโอ้โหพี่ครับก่อผมนี้จะแตกแล้วนะครับใจเย็นๆนะครับ มาครับสำหรับศึกที่สองกำลังจะพร้อมนะครับพันยาเรียบร้อยแล้วและยังไงครับหนังกลับยิงเข้าตัวไปเม็ดหนึ่งนะครับและยิงเข้าหัวไปนะครับช็อตนี้เอาเรื่องนะครับตึงทั้งคู่เลยนะครับโอ้โห บอกเลยว่ามันแน่นอนสำหรับเกมนี้มาแล้วครับสำหรับราวที่สามเป็นลูกซองควงนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับมาประจำที่กัน นี่นะครับมังกรดำวิธีการเล่นค่อนข้างพิ้วนะครับ แล้วก็วาง ice wall กันรัวๆเลยนะครับและยิงไปช็อตนี้ไม่ต้องพูดมากนะครับโอ้โหเข้าหัวไปนะครับเกมยังเริ่มไม่ทันไรนะครับได้แชมป์ไปสำหรับมังกรดำโอ้โหช็อตนี้นี่ไฮไลท์จะจัดเลยนะครับเมื่อกี้นี้มาครับสำหรับตาที่สี่นะครับลูกซองควงเหมือนเดิมนะครับและ ตึงจะจัดนะครับตอนนี้มังกรดำนำอยู่ สองหนึ่ง นะครับ นี่นะครับทั้งคู่นั้นวาง ice wall กันรัวๆนะครับต่างคนต่างไม่ยอมกันจริงนะครับเพื่อบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆและอืมเน้นๆนะครับแต่ว่าไม่โดนนะครับพลาดไปนะครับน้องก้องนะครับ และช็อตนี้ยังไงวาง ice wall ไปนะมังกรดำเกือบ และอืมเข้าตัวไปนะครับเข้าตัวไปนะครับ เดือดจะจัดนะครับคู่นี้ และเรียบร้อยนะครับอัดตัวจนตายนะครับน้องก้องโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน้นหัวนะครับไม่เน้นตัวนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ win ไปแล้วกันเนาะน้องเขาพยายามขึ้นหัวแหละแต่ว่าดูเหมือนจะลากไม่ขึ้นนะครับ เรามาดู win ที่ห้ากันนะครับรอบนี้และรอบนี้เล่นเป็น เอส เค เอส นะครับสำหรับรอบที่ห้านะฮะโอ้โหแต่ละปืนที่คัดสรรและเลือกมานี่บอกเลยว่า <laughs> เล่นยากทั้งนั้นเลยนะครับแล้วยังไงครับ เอส เค เอส แบบนี้จะยิงกันโดนหัวหรือเปล่าเนี่ยสำหรับสองคนนี้มังกรดำเปิดไปหนึ่งเม็ดนะครับแต่ว่าเข้าตัวไปนะครับ เอส เค เอส นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่แรงมากโดนนัดเดียวก็ตายเลยนะครับแล้วต้องถึงกับพันยาเลยสำหรับน้องก้องนะครับ อืมโดนสวนมาค่อนข้างเจ็บเหมือนกันนะครับสำหรับน้องมังกรดำนะครับ เอส เค เอส เค รอบนี้ยังไงจะยิงกระโดนไหมวันนี้นะครับสองคนนี้และอัดรัวๆกดไม่ยั้งเลยนะครับสำหรับน้องก้องกับมังกรดำนะครับนี่นะครับสเต็ปยังคงพิ้วอยู่แต่ว่าด่านนี้เนี่ยมันเล่นยากนะทุกคนเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างน้อยนะครับและยิงเข้าตัวไปแล้วยังไงกดไม่พักเลยนะครับบอกไม่ไหวแล้วนะวงเบรกแบบนี้ขออัดตัวไปก่อนแล้วกันนะครับวินที่หกนะครับสำหรับลูกซองควงนะครับและตอนนี้ทั้งสองคนสูสีกันมากเลยนะครับสามต่อสองนะครับมาดูกันว่าราวนี้ใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปนะครับมังกรดำอีซี่หนังกลับ นี่นะครับน้องน้องก้องนี่ก็วาง ice wall เร็วใช้ได้เลยนะเออต่างคนต่างตึงไม่ธรรมดาจริงคู่นี้นะครับ เรียกว่าฝีมือนี่พอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยนะครับ เปิดประเด็นไปก่อนนะครับแต่ว่ายิงว่าวไปนะครับสำหรับน้องก้อง รู้สึกว่าสองคนเนี่ยจะไม่ได้วอร์มมาเลยครับรู้สึกว่าจะมีการตื่นเต้นกันเล็กน้อยนะครับมีการตื่นสนามกันนะครับสำหรับคู่นี้และยังไงครับก้องวาง ice wall ปิดไปนะครับแล้วช็อตนี้เข้าหัวไปสำหรับมังกรดำเก็บน้องก้องไปนะครับช็อตนี้ต้องยกให้เขาจริงๆนะครับคมมากๆนะครับเม็ดเดียวหัวหายเลยนะครับและตอนนี้นี่สามต่อสามแล้วนะครับทุกคนมาถึงราวที่เจ็ดแล้วนะครับเอากันไม่ลงจริงๆคู่นี้นะครับสามต่อสามสูสีกันมากเลยนะครับยังมองไม่ออกเลยว่าใครจะชนะไปนะครับรามังกรดำนะครับลูกซองควงสองกระบอกบอกเลยว่าถ้าห้าวก็มานะครับ <laughs> ส่วนหนังกลับเองก็น่าจะมีลูกซองควงเหมือนกันนะครับรอบนี้นะครับพื้นที่นี้นี่คือสู้กันเมามันแน่นอนสำหรับด่านนี้นะครับเนื้อที่กว้างๆแบบนี้นะครับและโดดยิงไปต่างคนต่างยิงไม่โดนนะครับช็อตนี้ เหมือนกับมังกรดำ และเหมือนจะมีคนโดดเช็คนะครับยังไง cancel ice wall ไปนะครับน้องมังกรดำ เห็นน้องเขาเล่นแล้วแบบอยากจับมือถือขึ้นมาเล่นเลยนะครับ <laughs> อยากเล่นแบบนี้บ้างนะค่อนข้างผิวเลยนะครับ นี่นะครับต่างคนต่างไม่ยอมกันจริงๆนะครับเล่นแบบค่อนข้าง safe เลยทีเดียวนะสำหรับคู่นี้แต่ว่าไม่ได้ยืนรอนะเออเรียกว่า safe แต่ไม่ยืนรอนะครับ และยิงเข้าตัวไปเต็มๆนะครับน้องมังกรดำโอ้โหถึงกับเกาะแตกแน่นอนสำหรับน้องก้องนะครับ และโดนตัวมาเหมือนกันนะครับ ช็อตนี้ยังไม่โดนนะครับโอ้โห วาง ice wall กันเร็วมากคู่นี้ ปึ๊บยังไม่โดนนะครับน้องมังกรดำ นี่นะครับยิงเสร็จแล้วก็วางเร็วมากและโดดมาตะกี้นี้เข้าตัวนะครับไม่โดนหัวเลย พันยาก่อนแล้วกันนะครับค่อนข้างเจ็บพอสมควรเลย เดาไม่ออกจริงว่าคู่นี้ใครจะชนะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครตึงที่สุดในแคลนเนี่ยสงสัยต้องมาเจอพี่หน่อยแล้วแหละ <laughs> ก็พูดไปเดี๋ยวโดนน้องเขาตบอีก แล้วตอนนี้วงบีบมาแบบนี้แล้วมังกรดำยืนเอ๋อไปนิดนึงนะครับไม่รู้ว่า โดนอะไรหรือเปล่านะครับและหมอบหมอบและยังไงแล้วยังไง cancel ice wall ก่อนไหมโดนขังด้วยกันนะครับโอเคมาตั้งหลักก่อนแล้วกันเอาแล้วน้องเขาติด ice wall มังกรดำโอ้เดี๋ยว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 มังกรดำ มังกรดำยิงเขาเฉยเลยนะครับช็อตนี้โอเคสี่ต่อสามนะครับ และมาดูกันว่า win ที่แปดใครจะเป็นฝ่ายได้ชนะไปนะครับมาครับสำหรับ win ที่แปดนะครับเป็นลูกซองควงเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตอนนี้สกอร์นี้สี่ต่อสามแล้วนะครับสูสีกันมากเลยคู่นี้ตึงจัดๆเลยนะครับตอนแรกนึกว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งทิ้งห่างนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีใครทิ้งห่างนะครับตามกันมาติดๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้ และยังไงครับ น้องก้องจะพลิกเกมได้หรือไม่นะครับโดนนำไปหนึ่ง win นะครับ อุ้ยแล้วอืมนึกว่าจะเข้าหัวนะครับแล้วยิงไปช็อตนี้ไม่โดนหัวนะครับเกือบนะครับมังกรดำเกือบวูบนะครับตะกี้นี้ เอาละครับตอนนี้ใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วยิงหัวไปสองเม็ดแบบนี้นะครับโอ้โห วูบเลยนะครับมังกรดำสี่ต่อสี่นะครับตึงจัดๆเลยนะครับคู่นี้ ไม่มีใครยอมใครกันจริงๆเอาละครับ win ที่เก้านะครับสี่ต่อสี่นะครับโอ้โห ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะเนี่ยรอบนี้เป็นลูกซองควงนะครับสำหรับ win ที่เก้านะ เรียกว่าตึงเปี้ยเลยนะครับ นี่ step ค่อนข้างพิ้วเลยนะรู้สึกว่ายิ่งเล่นยิ่งเข้ามือนะครับสำหรับน้องก้องกับน้องมังกรดำนะครับตอนแรกยังไม่ค่อยพิ้วขนาดนี้นะยิ่งเล่นรู้สึกว่าจะยิ่งเข้ามือเริ่มคุ้นชินสนามมากขึ้นนะครับและมังกรดำโดนอัดตัวไปถึงกับเกือบเกือบแตกเลยนะครับสองเม็ดนะครับเติมยาก่อนสำหรับมังกรดำ สำหรับมังกรดำหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นชื่อเนาะเรียกว่าเป็นคนที่โผล่ไปเกือบทุก stream ของเกือบทุกช่องเลยก็ว่าได้นะครับมีคนไหน stream คนนั้นมังกรดำไปหาหมดนะครับ <laughs> ด้วยความที่ว่าเอาเพชรหรือว่าอยากไปเล่นก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะนี่นะครับแล้วอัดตัวไปนะครับเดี๋ยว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 ใจเย็นนะครับเน้นอัดหัวนะครับยิงตัวสยับเลยนะมังกรดำอาจจะบอกน้องเขาก่อนว่าเน้นหัวนะครับไม่เน้นตัวเนาะ และ win ที่สิบนะครับมาดูกันว่ามังกรดำจะปิดเกมได้หรือเปล่านะครับสำหรับ win นี้จะเป็นหกต่อสี่หรือว่าห้าต่อห้านะครับ มังกรดำวาง ice wall รัวๆเลยนะครับและยิงไปนะครับติด ice wall ไปนะมังกรดำ จะปิดเกมได้หรือเปล่านะสำหรับบัตรเปลี่ยนชื่อสองใบนะ <laughs> ของรางวัลมาหลอกล่อและยังไงครับ หนังกลับหนังกลับเอาให้หนังกลับชนะดีกว่าเนาะจะได้ดูตึงๆนี่ครับเออขอให้หนังกลับชนะแล้วกันสำหรับรอบนี้จะได้เป็นแบบห้าต่อห้าแล้วก็มาลุ้นกันเกมสุดท้ายนะครับ และยังไงครับขึ้นฟ้าไปโอ้โหช็อตนี้ยังไงเรียบร้อยครับโดนเข้าหัวไปเม็ดเดียวแตกเลยนะครับสำหรับน้องก้องนะครับหนังกลับนั่นเองนะครับโอ้ยยิงอย่างคมเลยช็อตนี้ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ ห้าห้า นะครับโอ้โห คือแบบเล่นกันยันครบ win จริงๆนะใครที่ได้ชนะใน map รอบนี้เนี่ยราวนี้เนี่ยก็ได้เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปนะครับเรียกว่าเอากันซะครบ win เอาซะแบบบัตรสร้างห้องคุ้มเลยนะครับในแบบ map เดียวนะครับมาดูกัน ราวนี้ใครจะได้ชนะไปนะครับ แล้วก็คนที่ได้บัตรเปลี่ยนชื่อไปจะเป็นใครนะครับสำหรับรอบนี้และใครที่จะได้ขึ้นชื่อว่าตึงที่สุดใน EZHACK วงเล็บว่าในมือถือนะครับเพราะว่า EZHACK ก็ยังมีคนที่เล่นในคอมตึงๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งแยกกันแล้วกันจะได้ไม่ลำเอียงเกินไปเนาะประมาณนั้น แล้วก็การตัดสินของวิสุดท้ายก็เป็นลูกซองควงนะครับเรียกว่าเป็นปืนที่ใครๆหลายคนก็คงจะใช้ตัดสินสำหรับ หนึ่งหนึ่ง บ่อยแหละเนาะ นี่นะครับค่อนข้าง safe เลยนะครับแต่ละคนเล่นกันแบบ safe มากๆเลยนะครับเพราะว่า win สุดท้ายแล้วแล้วก็น่าจะกดดันกันมากๆนะครับทั้งคู่ โอ้ยแล้วเกือบเลยครับดีนะวางให้วอลปิดทันนะครับสำหรับน้องก้อง ก็สำหรับใครที่อยาก test clan แบบหนึ่งหนึ่งก็มีเหมือนกันนะตอนที่พี่ stream ส่วนมากเวลาที่พี่มา stream เนี่ยก็จะช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงหรือว่าบ่ายสองนะครับแล้วก็ ทุกวันเสาร์เนี่ยอาจจะมีการ test แบบ หนึ่งหนึ่ง แบบนี้แล้วก็คน test ในแคลน EZHACK ก็เป็นน้องหนังกับน้องมังกรดำแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่มาคอย test ให้พวกเราสำหรับใครที่อยากเข้า clan ก็มาดู stream พี่ได้สำหรับช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงหรือว่าบ่ายสองโมงประมาณนั้นนะครับ และราวสุดท้ายนะครับตึงจัดๆเลยนะครับไม่มีใครกล้าแหลมเลยนะครับโอ้โห ใช้คำว่าแหลมนี่อย่างกับเล่น .A หรือว่าฮอนเนาะ <laughs> นั่นแหละไม่มีใครกล้าโผล่ไปเลยครับและเรียบร้อยนะเปิดหัวไปมังกรดำเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปแต่ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยสูสีนะครับเอากันไม่ลงจริงๆถามว่าตัดสินได้ไหมสำหรับใครที่ number one ของ EZHACK ก็ยากนะเออต้องมาดูกันหลายๆ win ถึงจะตัดสินได้นะครับสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็เมนไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะมาทำบ่อยๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย